สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดี มีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาสรุปประเด็นนี้กันนะคะ ในกรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ก็ได้นะคะ เข้ารับการรักษาพยาบาลนะคะ ต้องรักษาต่อเนื่อง และก็มีค่าใช้จ่ายหลักหมื่นถึงหลักแสนบาทนะคะ เงินจำนวนหลักหมื่นหรือหลักแสนบาทนี้ที่เราเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ จะหักออกจากเงินสมทบที่สะสมไว้ไหม พออายุครบ 55 ปีและสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ถึงเวลาเบิกเงินสมทบชราภาพนะคะ สามารถเบิกได้ไหมจำนวนเงินนั้นจะได้น้อยลงกว่าที่เราจะได้รับไหมนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้กันนะคะ ก่อนอื่นอยากให้ดูสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 33 ซึ่งสิทธิประโยชน์นะคะจะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆ คือสิทธิประโยชน์ที่ขอเบิกและสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ โดยสิทธิประโยชน์ที่ขอเบิกก็คือสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย กรณีคลอดบุตร กรณีสงเคราะห์บุตร และก็กรณีว่างงานนะคะ ส่วนสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับทุกคนนะคะ เมื่ออายุครบ 55 ปี และสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ก็คือสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ซึ่งเข้ารับการรักษาด้วยจำนวนเงินหลักหมื่นหรือหลักแสนนะคะ ซึ่งสิทธิประโยชน์นั้นมีอะไรบ้างนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยสำหรับผู้ประกันตนนะคะ จะใช้สิทธิ์ได้ต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 3 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนรับบริการทางการแพทย์นะคะ โดยผู้รับสิทธิประโยชน์จะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะ กรณีที่ 1 กรณีส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคก็คือเจ็บป่วยนะคะ เราก็สามารถเข้ารับบริการในสถานพยาบาลที่ประกันสังคมกำหนดก็คือ โรงพยาบาลก็จะมีลิสต์นะคะว่าจังหวัดนี้มีโรงพยาบาลอะไรบ้าง เข้าสิทธิประกันสังคมนะคะ ผู้ประกันตนก็เลือกโรงพยาบาลนั้นๆนะคะ ต่อมาเรามาดูสิทธิประโยชน์กรณีที่ 2 ก็คือ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือกรณีเจ็บป่วย ผู้ประกันตนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่มีกำหนดวงเงินสูงสุดเท่าไหร่อย่างเช่นประกันต่างๆนะคะ ที่กำหนดไว้ว่าค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 10,000 หรือไม่เกิน 200,000 ส่วนประกันสังคมไม่ได้กำหนดนะคะ เมื่อผู้ประกันตนเข้ารับการรักษาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ และก็กรณีหยุดงานนะคะ ผู้ประกันตนสามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้50%ของค่าจ้าง ซึ่งค่าจ้างที่นำมาคำนวณจะอยู่ที่ 1,650 บาท ถึง 15,000 บาทนะคะ โดยถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ สิทธิการลาป่วย 30 วันแรก ทางนายจ้างจะเป็นผู้จ่ายลาป่วยให้กับผู้ประกันตนนะคะ ยกเว้นกรณีที่เกิน 30 วันมาแล้ว ผู้ประกันตนก็สามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้ได้50%ของค่าจ้างไม่เกิน 90 วันต่อครั้งที่เข้ารับการรักษา และไม่เกิน 180 วันต่อปีนะคะ ซึ่งกรณีที่เป็นโรคป่วยเรื้อรังเช่นโรคมะเร็งนะคะ ก็สามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้ได้ 365 วันต่อปีนะคะ โดยคิดจากอะไรในกรณีที่ฐานเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาทก็คูณ 50% หาร 30 ก็จะตกวันละ 250 บาทนะคะ ก็สูงสุดไม่เกิน 180 วันต่อปีนะคะ ก็นำ 250 บาทคูณ 180 วันในกรณีที่เจ็บป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ ต่อมาเรามาดูกรณีที่ 3 กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ ในกรณีเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลรัฐ ผู้ป่วยนอกก็เบิกการรักษาเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นนะคะ ส่วนผู้ป่วยในนะคะ ก็เบิกค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะคะ ไม่รวมวันหยุดราชการค่าห้องและค่าอาหารเบิกได้ไม่เกิน 700 บาทต่อวันต่อคนในกรณีที่ต้องเข้ารับการรักษาเกิน 72 ชั่วโมงนะคะ ก็โทรไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ ให้เข้ามารับและก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ และในกรณีที่เราไม่ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลรัฐ แต่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ผู้ป่วยนอกก็เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ ส่วนผู้ป่วยในนะคะ เบิกตามหลักเกณฑ์และอัตราที่คณะกรรมการการแพทย์กำหนดไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะคะ ค่าห้องและค่าอาหารเบิกได้ไม่เกิน 700 บาทต่อวันนะคะ ซึ่งในกรณีที่จะต้องเกิน 72 ชั่วโมง ก็โทรติดต่อที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ให้มารับเพื่อเข้ารับการรักษานะคะ อันนี้ในกรณีที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีโรงพยาบาลใกล้เคียง แล้วเกิดประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ ต่อมาเรามาดูในกรณีที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินขั้นวิกฤตนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนนะคะไม่ต้องสำรองจ่าย โดยทางสำนักงานประกันสังคมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทางการแพทย์จนกว่าจะพ้นวิกฤตภายใน 72 ชั่วโมง ซึ่งก็นับรวมวันหยุดราชการด้วยนะคะ ให้แก่สถานพยาบาลเอกชนที่รับการรักษานะคะ ต่อมาเรามาดูกรณีที่ 5 กรณีค่าอวัยวะเทียมและอุปกรณ์บำบัดโรคนะคะ อันนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และคณะกรรมการการแพทย์กำหนดนะคะ อย่างเช่นการฉายรังสี หรือการให้คีโมนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายที่วงเงินไว้ไม่เกินเท่าไหร่นะคะ กรณีที่ 6 กรณีการปลูกถ่ายไขกระดูกการเปลี่ยนอวัยวะกระจกตา การบำบัดทดแทนไตการผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจปอดตับ ตับอ่อน หรือกรณีปลูกถ่ายอวัยวะมากกว่า 1 อวัยวะพร้อมกัน ซึ่งก็จะมีหลักเกณฑ์รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ ก็สามารถทำได้แล้วก็จะมีค่าใช้จ่าย อันไหนเราจ่ายเอง อันไหนประกันสังคมจ่าย ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายกำหนดไว้นะคะ ต่อมาเรามาดูกรณีทันตกรรมนะคะ กรณีถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และผ่าฟันคุดก็เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 900 บาทต่อปีปฏิทินก็คือไม่เกิน 1 ปีปฏิทินก็คือ 1 มกราถึง 31 ธันวาก็คือไม่เกิน 900 บาท กรณีเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลที่ตกลงกับสำนักงานประกันสังคมไว้ก็ไม่ต้องสำรองจ่ายเงิน 900 บาทนะคะ เฉพาะผู้ประกันตนต้องจ่ายส่วนเกินจาก 900 บาทนะคะ ต่อมาในส่วนของกรณีใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้บางส่วน 1-5 ซี่ เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 1,300 บาทนะคะ ถ้ามากกว่า 5 ซี่ก็เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 1,500 บาทนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของกรณีใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้ทั้งปากนะคะ ชนิดถอดได้ทั้งปากบนหรือล่างเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 2,400 บาทนะคะ กรณีที่ถอดได้นะคะทั้งปากบนและล่างเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 4,400 บาทในระยะเวลา 5 ปีนับจากวันที่ใส่นะคะ อันนี้เราก็สามารถนำใบเสร็จติดต่อขอเบิกได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ ต่อมาเรามาดูสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 นะคะ จะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญดูที่การจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน หรือไม่ครบ 180 เดือน ถ้าไม่ครบก็รับเป็นบำเหน็จชราภาพ ถ้าครบก็รับเป็นบำนาญชราภาพ จะรับเมื่อความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลง มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะคะ แล้วก็ฐานเงินเดือนต่ำสุดสูงสุดที่นำส่งประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา 33 จะอยู่ที่ 1,650 บาท สูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะอยู่ที่ 4,800 บาทนะคะ ต่อมาเรามาดูหลักการคิดเงินบำเหน็จชราภาพ หรือเงินสะสมชราภาพของผู้ประกันตน กรณีที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ 12 เดือนนะคะ ที่ฐานนำส่งประกันสังคมที่ 10,000 บาทนะคะ ก็จะมีเงินสมทบเข้ากองทุนชราภาพเฉพาะของผู้ประกันตน 3% ก็จะอยู่ที่ 300 บาทนะคะ ส่วนต่างของเงินที่จ่ายนะคะ ก็จะน้อยกว่าเงินที่จ่ายอยู่ 200 บาทนะคะ ต่อมาในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่ 12 เดือนขึ้นไป ฐานเงินเดือนอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ก็จะได้เงินสมทบทั้งส่วนของนายจ้าง 3% และส่วนของผู้ประกันตน 3% ก็จะมีเงินสมทบชราภาพอยู่ที่ 600 บาท ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเงินสมทบที่จ่ายก็จะมากกว่าอยู่ที่ 100 บาท อันนี้คือเงินสะสมชราภาพ ซึ่งผู้ประกันตนถามนะคะว่าเมื่อรับการรักษาอยู่ที่หลักหมื่นหลักแสน จะหักจากเงินสมทบที่สะสมในส่วนของสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพไหมนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูเงินสมทบร้อยละ5ที่จ่ายไปยังส่วนไหนบ้างนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 0.5% สูงสุดไม่เกิน 75 บาทต่อเดือน เพื่อประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะคะ 1.5% สูงสุดไม่เกิน 225 บาทต่อเดือน เพื่อประโยชน์ทดแทนกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ตายและคลอดบุตร 3% สูงสุดไม่เกิน 450 บาทต่อเดือน เพื่อประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพและสงเคราะห์บุตร ซึ่งจากข้อมูลที่อธิบายมาและกล่าวมาทั้งหมด ก็สรุปประเด็นคำถามดังนี้นะคะ ค่ารักษาพยาบาลที่ใช้ไปหลักหมื่นหลักแสนจะหักจากเงินสมทบที่สะสมไว้ไหมเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 สรุปเป็นแนวทางให้ดังนี้นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 หากใช้สิทธิกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนั้นนะคะ จะนำเงินจากกองทุนในส่วนของกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพตายและคลอดบุตร ซึ่งจะอยู่ในอัตราร้อยละ 1.5 ของฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมนะคะ แล้วก็จะมีสะสมทบจากนายจ้างอีกร้อยละ 1.5 นะคะ ซึ่งเราใช้เงินจากก้อนนั้นนะคะสำหรับกรณีนี้ใครขอเบิกก็ใช้สิทธิ์ ใครไม่ได้ขอเบิกก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ ดังนั้นก็จะมีเงิน กองทุนในส่วนตรงนี้มาใช้เพื่อสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ซึ่งก็จะไม่เกี่ยวกับกองทุนเงินสงเคราะห์ชราภาพหรือเงินชราภาพของผู้ประกันตนนะคะ ดังนั้นเมื่อผู้ประกันตนใช้สิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นจำนวนหลักหมื่นหรือหลักแสนหรือมากเท่าไหร่ก็จะไม่หักจากเงินสมทบชราภาพของผู้ประกันตนนั้นๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ